ถ่ายมุมสูงนะครับ ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ กับวิวที่สวยงามนะครับ วิวที่สวยงามในที่ทำงานผมนะครับ โครงการตึกสูงนะครับ สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ
เบสหนึ่งขึ้นไปก่อนนะเบสหนึ่งเบสหนึ่งไปก่อนเบสหนึ่งเบสสองเบสสองเบสสองเนี่ย เบสสอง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 นอน
ช่วงนี้ยังเป็นช่วง
นอนเบสสามนอน
ทำโอทีอยู่นะครับ
สี่นอนนอนได้หลายนอนได้หลาย นอนอีก ดึง ระวังกันที ดึงดึงห้าเลย
สวัสดีครับผม มาพบพ้อกับผมนะครับ Sakda Power คือเก่านะครับ กับโครงการตึกสูงนะครับ
เจ็ดช่องเจ็ด
ยังเป็นช่วงโอทีอยู่นะครับ ถ่ายวิวบรรยากาศ
เทศดาวันนี้ขอน้ำเย็นๆสักหน่อยเด้อ
งามๆนะครับ ใจกลางเมือง
เอาขวดขึ้นไปบนสลิปฟอร์มก่อนแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง
กรุงเทพมหานครนะครับ เบิ่งวิวไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ ได้45ชั้นแล้วนะครับ นี่ครับ ชั้น45นะครับ ตึกหลังข้างหน้านี่ก็งามนะครับ
เนี่ยตรงกลางเนี่ยหัวหน้า วางในแหลกเลยนะ
สวยงามมากนะครับ
เลี้ยงมาก่อน เลี้ยงมา เรื่อยเลี้ยงมา
ฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe กดถูกใจ ให้ผมเด้อครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับ ช่อง Sakda Power นั่นเองนะครับ Power Crane นะครับ เป็น เครนหอสูงนะครับ โอเคครับผม ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ
นอนมานอนมา
ถ่ายวิวให้เบิ่งบรรยากาศ
นอนมานอนมา
ช่วงโอทีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับ
นอนมาอีกนอนมาอีกนอนมาอีก
ขอบคุณครับ
นอนมานอนมา นอนมานอนมา
ถ่ายมุมสูงนะครับ ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ สวยงามมากครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Sakda Power ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ